สุดห่วงนักร้องดังซึมเศร้าหนักทำเรื่องที่ไม่สมควรทำขอพักงานชั่วคราว เป็นที่ทราบกันดีว่าแรปเปอร์ชื่อดัง urboytj หรือจิรายุทธ พโลปการนั้นกำลังรักษาตัวเองจากป่วยซึมเศร้าซึ่งเป็นมาหลายปีแล้ว แต่ล่าสุดทำเอาเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆต่างช็อกตกใจกันไม่น้อยเมื่อหนุ่มทีเจออกมาประกาศว่าพักงานชั่วคราวเพื่อเข้ารับการรักษาตัวอย่างจริงจัง โดยทีเจบอกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเต๋าทีเจจิรายุทธพโลประการ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ เพราะผมคิดว่ามันถึงวิกฤตแล้ว ผมเป็น depression ซึมเศร้า ไบโพล่า ผมรู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือน แต่ไม่มีใครฟังผมเลยในสิ่งที่ผมพูด ในสิ่งที่ผมแสดงออกไป เมื่อคืนผมตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่โชคดีที่ทำไม่สำเร็จ และผมคิดว่าผมคงไม่สามารถทำงาน entertain คนดูได้ ถ้าชีวิตผมยังมืดดำอยู่แบบนี้ ผมจึงขออนุญาตเข้ารับการรักษาตัวโดย 1. โรงพยาบาลตรวจร่างกายทั้งหมด 2. พบ psychotherapist และทำการเปลี่ยนยาเคมีในสมองและหาทางแก้ปัญหา ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ แต่ตอนนี้ผมขอหายไปก่อนเพื่อรักษาตัวครับ ขอโทษทุกคนครับ ถ้าผมยังรักตัวเองไม่ได้ ผมก็รักคนอื่นไม่ได้หรอกครับ